โอ้ นี่แหละครับ วชิระ มหามงคล คือทางเดินเข้าไปนะฮะเจ้าหน้าที่เขาจะพรมแดงมาปูให้นะครับเพราะว่าป้องกันอากาศร้อนนะครับ แต่เรานี่เป็นสายมูครับไม่กลัวร้อนฮะ นี่ครับเป็นระเบียงนะครับ ครับเป็นเหมือนกำแพงโอ้ก็ทำทำได้สวยงามมากเลยครับ ข้างหน้าจะเป็น เอ่อ กุมารนะครับ น่าจะเป็นพระพุทธเจ้าตอนที่ประสูตินะครับมือหนึ่งชี้ข้างบนอีกมือหนึ่ง มือขวาพระหัตถ์ขวาครับชี้บนพระหัตถ์ซ้ายชี้ลงล่างครับ นี่น่าจะเป็นตอนพระพุทธเจ้าประสูตินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเจดีย์ครับ นี่นะครับ ประตูผมจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับไปเข้าไปดูข้างในกันครับ ตื่นเต้นครับครั้งแรกครับ นี่ภายในข้างในนะครับ ก็จะเป็นเอ่อเป็นเหมือนอุโบสถนะครับแล้วก็เป็นภาพประติมากรรมฝาผนังนะครับ นี่ด้านขวามือนะครับ จะเป็นภาพประติมากรรมฝาผนังเช่นเดียวกัน นี่นะครับ ถ้าใครอยากบูชาห่มผ้าพระมหาธาตุนะครับผืนหนึ่งสองร้อยเก้าสิบเก้าครับเดี๋ยวผมจะเช่าไปหนึ่งอันนะครับ คือเช่าเสร็จแล้วก็ไปตรงโน้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ให้พระทำเสร็จแล้วก็เราก็สามารถห่มได้เลย
ค่ะพระจะบอกแนะนำเองเดี๋ยวพระจะแนะนำไหว้ตรงนี้หรือยังไหว้พระพุทธเมตตาหรือยัง
ครับ ยังครับไปไหว้ก่อนใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวดอกไม้
โอเคครับ
แล้วก็
แล้วก็
ผ้าห่มพระธาตุจ้ะ
เราข้ามตอนเรามาเช่านี้เราไปห่มได้เลยได้ไหมฮะเอาไปหาพระก่อนให้ห่มได้เลย
ใช่
ไม่ต้องไหว้ใช่ไหม
ค่ะต้องถวายพระเรียบร้อย
อ่าโอเคโอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปห่มผ้าแล้วนะครับ
ทำตามพิธี
ครับ
ถวายผ้าเสร็จกล่าวคำถวายเสร็จแล้วก็พระจะทำพิธีห่มให้ค่ะ
ครับ ครับ แล้วแล้วแล้ววัดที่สร้างมานานหรือยังฮะ
สร้างมาประมาณ สิบกว่า
สิบกว่าปีใช่ไหมเออว่าผมเคยมาอยู่ไม่เคยเห็นไงไม่ได้มานานโอเค
ค่ะ
สวยมากเลยนะครับวัดนี้ฮะ อย่างนี้ครับผมได้ บูชาผ้าห่มนะครับเดี๋ยวจะไปห่มพระธาตุด้วยกันครับ อ่าหนึ่งสองสามครับ
ยกพานนี้ขึ้นไปนั่งบนพรมสีฟ้า
ยกพานนะครับ ไปนั่งบนพรมสีฟ้าครับ
ขอพรหลวงพ่อพุทธเมตตา
แล้วก็ขอพรหลวงพ่อครับ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็
อธิษฐานขอพรเสร็จวางดอกไม้ธูปเทียน
วางดอกไม้ครับรอบผ้าห่มเนี่ยครับ
ยกพานนี้ไปที่พระสงฆ์ซ้ายมือ
พระสงฆ์ครับ
พระสงฆ์ทำพิธีให้ได้ห่มผ้าพระธาตุ
พระสงฆ์จะทำพิธีครับผมครับโอเค
ถวายปัจจัยพระสงฆ์เท่าไหร่ก็ได้
ครับผมครับโอเคครับผมได้ผ้า เอ่อผ้าห่ม มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะห่มพระพุทธเมตตานะครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปห่มตรงนี้นะไปห่มแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เราได้ถวายผ้าให้กับก็จะมีพระนะครับมาสวดให้ก่อนนะครับว่าเพื่อเป็นการถวาย ที่เราจะไปเดี๋ยวเราจะเอาไปเราจะไปผ่านอย่างนี้รอบนะครับ ผมอาจจะพูดเสียงเบาหน่อยเพราะว่าตอนนี้อยู่ในวัดนะครับ พอ เออเราจะกรวดน้ำนะครับพอกรวดน้ำเสร็จพระก็จะให้พรนะครับก่อนที่จะเอาผ้าไปพัน พอเรารับพรนะครับหลวงพ่อเสร็จเดี๋ยว หลวงพ่อจะ นี่ครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะพามาห่มตรงนี้ครับ นี่ฮะ เอาละครับ นี่ผมจะเอาผ้ามาห่มโอ้ย ถ่ายด้วยด้วย ครับ เชิญครับเชิญครับ ครับ นี่ครับ นี่ฮะ ตอนนี้พระก็ดึงหัวอีกฝ่ายหนึ่งไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาห่ม ครับ เมื่อกี้ผมกำลังห่มผ้าทุลักทุเลน่าดู ผมห่มไม่สวยคือเราห่มไปนะฮะต้องเอายกอันนี้หินแล้วก็เอานี่พันไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยผมทำมาอาจจะไม่ได้สวยมากเพราะว่ามาคนเดียวครับ เมื่อกี้ผมก็เอาผ้าห่มพระประธานเรียบร้อยครับ แต่ว่าอาจจะไม่เต็มเพราะว่า เอ่อตอนที่ผมดึงเนี่ย พอดีมาคนเดียวนะครับผมดึงใช้มือเดียวมันก็เลยอาจจะยังไม่สุดดีนะครับ มาให้ทุกท่านดูอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เราจะกลับนะครับสาธุนะครับสวยงามมากทุกคนอธิษฐานจิตนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ทุกๆท่านสมปรารถนานะครับ ครับผมก็ HappyBangpu ก็จบนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางไปต่อนะฮะ ส่วนจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ ก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับช่อง HappyBangpu นะครับ วันนี้ก็ วัดแรกที่กระบี่ถือว่าสำเร็จนะครับ อิ่มบุญนะครับ แล้วเจอกันครับในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ลื่นนิดหน่อยครับ